กองเชียร์ใจเต้นถี่ โต้ง ทูพี โพสต์ภาพเลดี้ปราง พร้อมข้อความนี้สื่อถึงอะไร ยังคงคลุมเครือสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักแรปเปอร์ โต้ง ทูพี และแฟนสาวดาราดัง ปราง กัญญ์ณรัณ หลังเพิ่งขอแต่งงานหวานซึ้งไปเมื่อปลายปี แต่มาถึงตอนนี้กลับกลายมีข่าวว่าทั้งคู่เลิกลากันไปแล้วอย่างหนาหู แถมโดนจับผิดอีกว่า ปรางไม่ใส่แหวนแต่งงาน แถมกดอันฟอลโลโต้งไปแล้ว ก่อนจะกลับมาฟอลใหม่อีกครั้ง ความคืบหน้าล่าสุด ฝั่งของหนุ่มโต้งมีความเคลื่อนไหว โดยการโพสต์อินสตาแกรมเป็นคลิปรวมโมเมนต์หวานๆกับสาวปราง พร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ผมชื่นชม ทุกช่วงเวลาที่มีคุณในชีวิตของผมจริงๆ และมันจะเป็นตลอดไป ติดอีโมจิหัวใจสีแดง พร้อมแท็กไอจีเลดี้ปราง ซึ่งโพสต์นี้ของหนุ่มโต้งก็ทำเอาชาวเน็ตแห่วิเคราะห์กันเพียบว่า ข้อความและคลิปดังกล่าวของหนุ่มโต้ง ต้องการสื่อไปทางไหน ระหว่างบอกลาและจะเก็บทุกความทรงจำที่มีร่วมกันเอาไว้ตลอดไป หรือสยบข่าวรักร้าว ยืนยันว่ายังรักกันดี และจะรักกันอย่างนี้ตลอดไป เอาเป็นว่าโพสต์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหน คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาอธิบายด้วยตัวเองกันอีกที ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ